ไหนเล่นอันไหน
อันนี้
มีอยู่13 บาทเอง14 บาทเองเนี่ย พอไหมเนี่ย มันไม่พออันนี้มันหยอดไม่ได้นะเนี่ยโอ้โหมือแย่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกันเลยเนี่ย
พอ เจ้าเลย เจ้านั้น
มี10 บาทเนี่ยใครจะเอามั่งเนี่ย
เราจะเอา
โอ้โห จะหยอดนั่นนั้นเหรอ
ยานี่ยาอย่าเพิ่ง
หาตังค์เหรียญก่อน โอ้แม่มีเยอะเลยเนี่ย ให้อีก5 เหรียญพอไหม หยอดของเล่น พังพอดีของเขา พังพอดีของเขา